สวัสดีค่ะ นี่คืออาหารเช้าของส้มนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ ก็เป็นของจากเซเว่นล้วนๆเลยนะคะ มาดำเนินการกันเลยนะคะ ก็จะใช้นะคะ ขนมปังโฮลวีตนะคะ หนึ่งแผ่นวางลงไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำสลัดที่อยู่ในเซเว่นเหมือนกันนะคะ เป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ ส้มไม่ใส่เยอะนะคะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ส้มก็เอาแค่นี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปาดไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ ยำสาหร่ายค่ะ ส้มชอบสิ่งนี้มากเลย กินแบบกรุบๆดีนะคะ อร่อยหอมงาคั่วด้วยค่ะ ปริมาณตามที่เราชอบเช่นเคย ทำอาหารเช้ากินแบบง่ายๆนะคะ เกลี่ยไปให้ทั่วแผ่นค่ะ มีปูอัดเอามาใส่ได้นะคะ มีไข่ดาวไข่ต้มใส่ได้เลยค่ะ ขนมปังอีกหนึ่งแผ่นค่ะ ราดน้ำสลัดลงไป เกลี่ยให้ทั่วแผ่นค่ะ ส้มจะมารับประทานอาหารเช้าที่ทำงานนะคะ ก็มาถึงแต่เช้าค่ะ แปดโมง แปดโมงสิบ อย่างนี้ค่ะ ก็ทำกับข้าวเช้ากินก่อนเริ่มปฏิบัติงาน สองแผ่นแบบนี้ค่ะ เติมน้ำสลัดด้านบนอีกนิดหน่อยค่ะ เหลืออีกเยอะเลยนะคะ สำหรับน้ำสลัดของเรา เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟมารับประทานแบบคำโตๆ อร่อยๆ จุกๆ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเจอคลิปของส้มนะคะ ฝากกดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดด้วยนะคะ ก็มีการทำขนมเป็นหลักนะคะ ทำกับข้าวบ้างนะคะ ก็ไม่เก่งอะไรนะคะ ทำไปตามแบบฉบับของตนเองค่ะ สำหรับการเที่ยวก็ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เก็บตัวค่ะ เนื่องจากปัญหาความร้อนนะคะ ร้อนเงินนั่นเองนะคะ ก็ กักตัวเก็บตัวอยู่บ้านสบายๆนะคะ ทำขนมนะคะ ขนมก็ ขายเองนะคะ โพสต์ขายตามหน้า เฟซบุ๊ก แล้วก็ รับออเดอร์ งานประชุมสัมมนาประชุม งานบุญงานโรงทานแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าวันไหนทำขนมอะไรก็โพสต์ไป เพื่อนในเฟซก็จะมาสั่งก็ไปส่งนะคะ ก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆค่ะ รวมไปถึงการนำขนมไปฝากร้านขายของชำใกล้บ้านด้วยนะคะ ก็ ถ้าชอบไลฟ์สไตล์แบบส้มนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาเป็นเพื่อนกันค่ะ บางคลิปก็มีสาระนะคะ บางคลิปก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ทำ YouTube ก็เหมือนการหยอดกระปุกค่ะ เพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็หยอดกระปุกไปเรื่อยๆค่ะ เช้านี้ก็อิ่มอร่อยไปกับแซนด์วิชทำเองค่ะ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ อย่าเกลียดกันเลยค่ะ รักกันไว้ดีกว่านะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ใน YouTube ส้มไปเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่านที่บ้านเช่นเดียวกันนะคะ ตามด้วยแก้วนี้ค่ะ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำจะช่วยระบายดีนะคะ กาแฟเพียวๆเลยนะคะ หนึ่งช้อนแล้วก็น้ำตามใจชอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ อิ่มแล้วสำหรับเช้านี้ บ๊ายบาย